สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมจอห์นเดโก้นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่นิติยนต์สำนักงานใหญ่ตอนนี้ผมอยู่กับเจลิงเจ้าของร้านสวัสดีครับเจลิงครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ทางนิติยนต์มีโปรเจกต์จะทำกิจกรรมอะไรกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้ครับเจลิงครับผม
วันนี้เราจะจัดกิจกรรมนะคะ พากันไปให้กับทางวิทยาลัยเทคนิคนะคะพนมสารคามได้ทดลองขับขี่กันค่ะ
ครับ อ๋อวันนี้เราจะเอารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้ของเราไปให้บุคลากรนักเรียนนักศึกษาที่เทคนิคพนมสารคามทดสอบรถกันนะครับผม
ใช่ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับว่าวันนี้เราจะเอามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้ไปทดสอบกันที่เทคนิคพนมสารคามจะได้ผลตอบรับกันยังไงเดี๋ยวฝากติดตามมาด้วยครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับอาจารย์ชัยเทพครับและน้องๆทุกคนนะครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับ อ่าสวัสดีครับ
อ่าผมจอห์นเดโก้นะครับมาจากบริษัทมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้ร่วมกับทางบริษัทนิติยนต์
นี่ ครับ นิติยนต์นะครับนิติยนต์พนมสารคาม
นะครับ วันนี้ผมเอามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้เนี่ยมาให้ทีมงานนะครับน้องๆทุกคนและรวมถึงท่านอาจารย์ด้วยลองทดสอบประสิทธิภาพมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้
ครับผม
ดูว่ามันจะใช้งานได้เหมือนมอเตอร์ไซค์จริงหรือเปล่านะครับหรือว่าการทำงานเป็นยังไงมันประหยัดเชื้อเพลิงกว่ามอเตอร์ไซค์น้ำมันยังไง โอเคนะครับวิธีการใช้งานมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้นะครับผมคือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้เนี่ยก็คือเหมือนมอเตอร์ไซค์น้ำมันปกติทั่วไปเลยเพียงแต่มันไม่มีเครื่องยนต์มันไม่มีท่อไอเสียนะครับ ก็มันก็วิธีสตาร์ทเนี่ยก็คือบิดกุญแจสตาร์ทได้เหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปแต่คราวนี้พอเราเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นรีโมทสตาร์ทดีกว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้นะครับใช้รีโมทสตาร์ทกดปุ่มฟ้าผ่าสองที อ่าพอมีสัญญาณนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแสดงว่ารถตอนนี้ถ้าเป็นรถเครื่องยนต์เนี่ยสตาร์ทติดแล้วถ้าน้องๆเคยขับมอเตอร์ไซค์ automatic เนี่ยพอเครื่องมันสตาร์ทปุ๊บถ้าสมมติว่าเราเผลอมีเด็กมาบิดคันเร่ง มันจะพุ่งออกไปเลยตรงนี้เป็นอันตรายนะครับพอมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้แล้วมีตัว safety ตรงนี้ก็คือเรามีปุ่ม P ให้ เราต้องกดปุ่ม P ไว้ค้างไว้สองวิ คราวนี้หน้าจอจะเปลี่ยนจากตัว P เป็นเลขศูนย์ถ้าเป็นเลขศูนย์เนี่ยคือตอนนี้รถพร้อมใช้งานแล้วสังเกตที่ล้อหลังนะครับ
อ่าสังเกตล้อหลังนะครับ
อันนี้วิ่งได้แล้ว นะครับ มาลองมาแล้วซ้อนสองกันด้วยพุ่งดีไหมครับ
พุ่งดีพุ่งดีพี่
ครับผมการ
วิ่งโอเค
การ control เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เบรกเบรกหนึบดีครับ
ครับการทดสอบที่ over spec นะครับซึ่งอันนี้เราจะไม่แนะนำให้ซ้อนสามกันแต่วันนี้เราจะให้น้องๆทดสอบประสิทธิภาพดูว่าขนาดซ้อนสามวันนี้น้องๆหนักกันกี่กิโลครับผม
ครับ
แปดสิบแปดนะครับ
สี่สิบห้าครับ
สี่อู้ทำไมตัวเบาจังสี่สิบห้านะครับผมน้อง
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าน้องหนักเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าอ่ะ
ห้าครับ
ห้าสิบห้านะครับ
โอ้โห ร้อยกว่าเกือบสองร้อยโล
สามคนนี้ครับเกือบสองร้อยกิโลเดี๋ยวเราให้น้องไปลองทดสอบเลยน้องกดตัว
อ่ะ
พี ค้างไว้สองวิ
กดตัวพีค้างให้มันขึ้นเลขศูนย์
แล้วพร้อมใช้งานเลยครับผม
โอเค อ่ะตอนนี้บิดได้เลยนะ
โอเคระวังตกนะครับบิดได้เลยครับผม
อ่า บิดได้เลย
ตอนสาม ความ
นี่นี่ครับ
ครับอัตราเร่งเป็นยังไงบ้างครับ
แรงอยู่
โอเคครับผมแล้วเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เราตอนสามมาแล้วเรื่องเบรกเรื่องการ control เป็นยังไงบ้างครับ
ได้ครับ
เหมือนรถปกติเลยใช่ไหมครับ ลองไปนั่งซ้อนสี่กับน้องๆมานะครับอันนี้ก็คือเราไม่ได้คิดกันมาก่อนว่าเราจะมาทดสอบปกติแค่สามคนเนี่ยก็ก็เต็มที่แล้ววันนี้เราซ้อนสี่กันเลยถามคนขับนะครับปกติถ้าเราซ้อนสี่ขนาดนี้ถ้าขับมอเตอร์ไซค์น้ำมันสักร้อยสิบซีซีร้อยยี่สิบห้าซีการออกตัว มันช้านะครับแล้วพอมาขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้เป็นยังไงบ้างครับผม
มาอัตราเร่งมาเร็วมาก
ครับไม่คิดว่าเราซ้อนสี่เลยนะครับเมื่อกี้ครับแล้วการ ลงตัวขนาดเราขับสี่คนเป็นยังไงบ้างครับผม
โอเคครับ
ได้ครับ ครับก็วันนี้เราพิสูจน์กันได้เห็นแล้วนะครับ ว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยกำลังอ่ะมันไม่ได้ด้อยไปกว่ามอเตอร์ไซค์น้ำมันเลย
มอไซค์ ครับ
นะครับ ก็ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับผมครับขอบคุณ
อ่าขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับครับจำรัดครับ
ครับสวัสดีครับ ก็ เมื่อกี้เราทดสอบให้น้องๆมาลองทดสอบแล้วอยากให้อาจารย์ลองทดสอบมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้ของเรานะครับผม ของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้แล้วครับ
ดีขึ้นดีครับ
อาจารย์นงชัยครับ
ครับ ครับ
ที่ไปทดสอบมาครับอัตราเร่งครับ
อัตราเร่งดีครับ ปุ่ม speed ก็ ก็ตอบสนองดีครับ ใช้สำหรับแซงได้นะครับ
ครับผม
ครับ
แล้วการ control รถเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็โอเคระบบเบรกโอเค
อ่าเมื่อกี้เห็นมีการลองเบรกใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับผมจะลองไม่ไม่ไม่ครับผมจะลอง
สะบัดไหมครับ ไม่สะบัดเลยนะ
ระยะการว่า มัน
ระยะเบรกมันหยุดได้ได้
ยังไงครับ ใช่ครับระยะเบรกครับ
ครับ
แค่ไหนอะไรเงี้ย
แตกต่างกับมอเตอร์ไซค์น้ำมันไหมครับผม
แตกต่างหนึ่งคือเรื่องเสียง
ครับ
กับสองคือ สมรรถนะคือ
เสียงนี่เสียงนี่คือเงียบ
ใช่ครับ
อ๋อ
เงียบแต่มันวิ่งได้เร็วพอสมควรครับ
ครับสมรรถนะเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็ ถ้าเต็มสิบก็ให้เก้าครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับผม เราลองมา test ซ้อนสองกันมาอัตราเร่งเป็นยังไงบ้างครับผม ขึ้นขึ้นดีใช่ไหมครับผม แล้วการทรงตัวการขับขี่อะครับ
คล่องดี
ครับ
แล้วระยะเบรก เป็นไงบ้างตอน
การเบรกกันอะไรโอเคไหมครับ
เบรกอยู่ดีนะ
ครับผม และพี่สิทธิ์นิติยนต์
ครับผม
ต้องขอบคุณอาจารย์และน้องๆทุกคนมากนะครับผม
ขอบคุณอาจารย์ นะครับผม ครับ
ครับ และสุดท้ายนี้พี่สิทธิ์มีอะไรฝากจากทาง
ก็คือ
น้องๆไหมครับ
ครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราสนใจที่จะออกรถมอเตอร์ไซค์ครับไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ตัวใหม่ของเดโก้หรือจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปก็เชิญไปที่บริษัทนิติยนต์ของเราได้เลยนะครับอยู่ตรงสี่แยก พนมสารคามแล้วก็สาขาพนมเลยครับ ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ